นายอำเภอศรีบุญเรือง วาดฝันรวมพลังทุกภาคส่วน ขับเคลื่อนจัดสร้างสปอร์ต คอมเพล็กซ์ ศรีบุญเรืองเมืองแห่งกีฬา พุ่งเป้ารองรับกิจกรรมการแข่งขันคัดเลือกนักกีฬาตัวแทนภาค สาม ร่วมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ ห้าสิบ ที่จังหวัดอุดรธานีในปี หกเก้า เมื่อเร็วๆนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ห้องประชุมอสมร่วมใจ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำพู นายเพทายจรกระโทก นายอำเภอศรีบุญเรือง นั่งหัวโต๊ะประชุมปรึกษาหารือ แนวทางและความเป็นไปได้ของการจัดสร้างสปอร์ต คอมเพล็กซ์ ศรีบุญเรือง เมืองแห่งกีฬา หวังเป็นศูนย์กลางของการจัดกิจกรรมทางการกีฬา การพัฒนาระบบสาธารณูปโภค กระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของอำเภอศรีบุญเรือง โดยมีท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดหนองบัวลำพู ผู้แทนกกทจังหวัดหนองบัวลำพู ผู้แทนจากสำนักงานจังหวัดหนองบัวลำพู โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดหนองบัวลำพู สาขาศรีบุญเรือง ผู้กำกับสภ.ศรีบุญเรือง สสอ.อำเภอศรีบุญเรือง ประธานสภาอบจ.หนองบัวลำพู อดีตสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำพู นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองใหม่ พ่อค้าคหบดี และเจ็ดภาคีเครือข่ายของอำเภอศรีบุญเรือง เข้าร่วมประชุมปรึกษาหารือและร่วมแสดงความคิดเห็น ถึงแนวทางและทิศทางการจัดสร้างสปอร์ตคอมเพล็กซ์ ศรีบุญเรืองเมืองแห่งกีฬา ในพื้นที่สาธารณะโคกป่าม่วง ใกล้ๆสวนสาธารณะเขื่อนบั้งไฟแสน จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ไร่ บ้านมอใต้ อำเภอศรีบุญเรือง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นายเพทายจรกระโทก นายอำเภอศรีบุญเรือง กล่าวว่า โดยศักยภาพของอำเภอศรีบุญเรือง มีความเจริญเติบโตทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และระบบสาธารณูปโภค ดีกว่าหลายอำเภอของจังหวัดหนองบัวลำพู มีพื้นที่ติดกับอำเภอหนองนาคำ และอำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น อำเภอผาขาว จังหวัดเลย การคมนาคมสัญจรไปมาสะดวกรวดเร็ว เหมาะกับความเป็นศูนย์กลางในการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย แต่อาจจะไม่มีความโดดเด่นด้านการท่องเที่ยว หากแต่วิถีชีวิตและภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่นไม่ด้อยกว่าอำเภออื่นๆ รวมถึงมีโรงงานอุตสาหกรรมผลิตสินค้าส่งต่างประเทศ และมีบุคลากรที่ทรงคุณค่าเป็นนักกีฬาระดับแชมป์โลกให้อำเภอศรีบุญเรือง ในส่วนของนักกีฬาที่ทำชื่อเสียงให้กับอำเภอศรีบุญเรือง อาทิ คุณครูสมสง่าบุญนอก นักกีฬากรีฑาอาวุโส ทีมชาติไทยได้แชมป์ระดับโลกและเอเชีย รวมถึงมีนักฟุตบอลชายหญิงติดทีมชาติไทย รวมถึงมีนักมวยไทยและสากลสมัครเล่นติดระดับจังหวัดกีฬา และหลายรายการในขณะที่จังหวัดอุดรธานีจะเป็นเจ้าภาพงานมหกรรมพืชสวนโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และเป็นเจ้าภาพกีฬาแห่งชาติครั้งที่ ห้าสิบ ในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเก้า ในส่วนของจังหวัดหนองบัวลำพูได้เตรียมการในส่วนของครัวโลกรองรับกิจกรรมดังกล่าว พร้อมเป็นเจ้าภาพร่วมในการคัดเลือกนักกีฬาตัวแทนภาค สาม เข้าร่วมการแข่งขันในรายการดังกล่าว ด้านนายคมสัน นินยองตระกูล ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดหนองบัวลำพู กล่าวถึงมุมมองและเป้าหมายของมิติการท่องเที่ยว ที่มีการวิเคราะห์ตัวเลขสถิติและแนวโน้มวางเป้าหมายแผนพัฒนาจังหวัดหนองบัวลำพูในอีก ยี่สิบ ปีว่าจะเป็นเมือง Smart Tourism Sport Complex Standard Prevention รองรับกิจกรรมระดับชาติ สากลและนานาชาติ เชื่อมโยงการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ อัตลักษณ์ วัฒนธรรม วิถีชุมชน เกษตรปลอดภัย ออร์แกนิก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยเทคโนโลยี Innovation ที่ทันสมัยผ่านสื่อและการประชาสัมพันธ์ตลาดเชิงรุก สู่กลุ่มเป้าหมาย พร้อมยึดโครงการมีส่วนร่วมของประชาชนและกระจายรายได้สู่ชุมชนอย่างยั่งยืนและกระตุ้นเศรษฐกิจของอำเภอศรีบุญเรืองในภาพรวมใน ห้า ปี สิบ ปี และ ยี่สิบ ปี ตามแผนพัฒนาจังหวัดหนองบัวลำพู ด้านนายอำเภอศรีบุญเรืองกล่าวถึงแผนพัฒนาจังหวัดหนองบัวลำพูระยะ ห้า ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ในแผนทบทวนแผนงานโครงการที่บรรจุลงในพื้นที่อำเภอศรีบุญเรืองไว้หลายโครงการ ในขณะที่แผนการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และยกระดับคุณภาพชีวิตการก่อสร้างสนามกีฬากลางอำเภอศรีบุญเรือง เป็นหนึ่งแผนงานและโครงการที่สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดหนองบัวลำพู ร่วมกับอำเภอศรีบุญเรือง และอบต.เมืองใหม่ เสนอและถูกบรรจุรวมงบประมาณที่ระบุไว้จำนวน สี่ร้อยห้าสิบ ล้าน โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน และปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน รวม สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท โดยในเบื้องต้นที่ประชุมมอบหมายให้อบต.เมืองใหม่ ร่วมกับที่ดินอำเภอศรีบุญเรือง ดำเนินการประชาคมชาวบ้านในพื้นที่ เพื่อส่งมอบพื้นที่สาธารณะโคกป่าม่วงจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ไร่ บ้านมอใต้ ตำบลเมืองใหม่ ใกล้ๆกับสวนสาธารณะเขื่อนบั้งไฟแสน ดำเนินการจัดสร้างสปอร์ตคอมเพล็กซ์ศรีบุญเรือง เมืองแห่งกีฬา โดยมอบหมายให้สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดหนองบัวลำพู ร่วมกับโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูรวมกันออกแบบแปลนแผนผังในการก่อสร้างสนามกีฬาแต่ละชนิด พร้อมเพื่อบรรจุไว้ในแผนพัฒนาจังหวัดหนองบัวลำพูระยะ ห้า ปี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ของจังหวัดหนองบัวลำพู เพื่อความเป็นไปได้ในปีต่อไป นายเพทายกล่าวทิ้งท้าย
ที่ร้อย
ได้เนี่ยมันใช้คำว่าทบวงการเมือง นะฮะ คำว่าทบวงการเมืองเนี่ยน่าจะเป็นเป็นนิติบุคคลใช่ไหมครับท่าน
เอ่อราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาคและส่วนท้องถิ่น ตามความหมายของพพที่ดินนะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับมันต้องแยกสองอย่างออกจากกันแล้วหนึ่ง เรื่องงบประมาณ สองเรื่องผู้ขออนุญาต ถามว่าถ้าจะให้อบต.เป็นผู้ขออนุญาตใช้เอางี้นะสมมตินะสมมติก่อนนะให้อบต.เป็นผู้ขออนุญาตใช้ที่ดินแปลงนี้โดยยื่นเรื่องขอใช้นะครับ ในขั้นตอนที่จะ ของงบประมาณนะครับซึ่งเราก็คงจะเดี๋ยวจะให้ท่านหัวหน้ายุทธศาสตร์ท่านได้กรุณา ให้รายละเอียดว่าการขอในลักษณะแบบนี้นะครับมันจะมีขั้นตอนอย่างไร นั้นหมายความว่าถ้าหน่วยขออนุญาตเนี่ยชาวบ้านไม่ได้ใช้ พูดง่ายไม่ได้ใช้ป่าช้าแล้ว ก็อาศัยทิ้งร้างคือวัตถุประสงค์การเป็นป่าช้าก็ก็ไม่ได้ใช้แล้วเนาะ คราวนี้ผมอยากจะอยากให้ท่าน ที่ดินนะครับทางท่านที่ดินเนี่ยช่วยให้ความชัดเจนกับ ที่ประชุมนิดหนึ่งนะครับเกี่ยวกับ การ ขอใช้ ที่ดินสาธารณประโยชน์นะครับในสามประเด็นด้วยกัน ประเด็นแรกนะครับก็คือเรื่อง การขอขอถอนสภาพตามมาตราแปดนะฮะวรรคสองนะฮะกับอันที่สองคือเรื่องการขออนุญาตใช้ตามมาตราเก้านะครับแล้วก็อันที่สามคือการขอเปลี่ยนแปลงสภาพของที่ดิน สามประเด็นเนี้ยมันมันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะฮะแล้ว ในกรณีของประเด็นที่เรากำลังถกกันอยู่เนี่ยคือเราต้องการที่จะ สร้าง sport complex เนี่ยมันน่าจะเป็นกรณีไหนอย่างเช่นว่ากรณีหนึ่งขอถอนสภาพสองเมื่อได้รับถอนสภาพขอใช้หรือว่ากรณีขอ ขอใช้ธรรมดาได้อะไรเงี้ยนะครับก็อยากจะจะได้เดินไปกันถูกครับขอขอเรียนเชิญเลยครับ
มีการสร้าง
มาถึงแล้วค่อยรอรออยู่ตรงนี้เดี๋ยวเขาจะบอกเสียงให้
สาธารณูปโภคทั้งนั้นถนนหนทางทั้งในนั้นตึก อาคารสนามฟุตบอลเนี่ยเป็นการถอนสภาพตามมาตราแปดอันนี้ต้องยื่นต่อผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับ
โอ้
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยถอนสภาพเนี่ย
บ้านนี้บัดนี้พ่อไม่ได้ฝากไว้โดน
กว่าจะได้เป็นพระราชกฤษฎีกาถอนสภาพ
เอ้าบอกพ่อใหญ่ฤทธิ์แล้วดิเนี่ยฝากพ่อใหญ่ฤทธิ์ไปเมื่อวานเลย
ซึ่งผ่าน คณะรัฐมนตรีนานมาก
พ่อใหญ่
ระเบียบก็เลย อนุญาตให้
เออเดี๋ยวผมฝากพ่อใหญ่ฤทธิ์ไปแล้วให้ลูกศิษย์อาสา
ในกรณีมีความจำเป็นเร่งด่วนให้ยื่นขอใช้คู่ขนานด้วยขอใช้ตามมาตราเก้า
ให้ไปแล้วกับให้ผู้ซอยพี่ลูกกับเมียกับนั่นแหละฝากไว้แล้ว
คราวนี้ขอใช้ตามมาตราเก้าเนี่ย เดิมเนี่ยยื่นต่อท่านนายอำเภอปัจจุบันยกเลิกอำนาจก็ยื่นต่อ
ไอ้เฮ็ดงานเพิ่นมาเพิ่นไปเคลียร์กันเองกับนายกะเพิ่นบ้าน
ที่ดินสาขาได้ นะครับ แต่หน่วยงานที่จะยื่นก็คือทบวงการเมือง
หนองผือบ่ เออฝากไปแล้วเมื่อวาน
ซึ่งทบวงการเมืองในที่นี้ ต้อง
เนาะ
อย่างที่มีความกังวลเป็นห่วงว่าหลังจากที่เราเราได้รับที่ดินเรียบร้อยและการดูแลรักษาเนี่ย
เออมาดีเจริญ เออเจ้าผู้ใด ตั้งใจเนาะอันผม
หน่วยงานไหนที่จะมีศักยภาพในการที่จะดูแลต่อเพราะ
เป็นเรือน หลังคำไม้ขันขวา
เพราะต้องยอมรับว่า
เอาเบอร์ได้บ่เพราะว่าผมอยากเจ้าหน้าที่ชลประทานไปคุยเรื่องที่ดินเลานั่น
ไอ้ประโยชน์ที่ได้รับมันมันไม่พอเลี้ยง เลี้ยงตัวมันหรอก
ปรับสภาพให้มันอีกลูกสาวเลาจะได้
นะครับต้องมีหน่วยงานหลักจริงๆที่มีงบประมาณเข้ามาเสริม
หลังคำไม้ขันขวาบ่อยู่ โทรมาได้บ่
นะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นกรณีของ เอ่อ พืชสวนโลกเนี่ยจังหวัดอุดรจะเป็นเจ้าภาพ
ครับโทรมาโทรมาเสาร์อาทิตย์ไว้ก็ได้โทรมาได้บ่
นะครับแล้วก็หน่วยงานอื่นบูรณาการร่วมกัน
เดี๋ยวโทรมาคุย
แต่แต่บาง
สิบอก
กรณีเนี่ยก็ถ้าเป็น
ผมวิชาการครับ
Sport Complex เนี่ย
เดี๋ยวโทร
ผมว่าของ เอ่อการท่องเที่ยวและกีฬาน่าจะเป็นเจ้าภาพน่าจะจะจะ work กว่า
บ่ได้อยู่
นะครับ
ในพื้นที่
คราวนี้ถ้าถ้าจะเป็นอย่างนั้นก็คือ ต้องเสนอเรื่องไปให้ทางส่วนกลางมอบอำนาจให้ทางททหนองหนองบัวเนี่ยเป็น เป็นผู้ประสานงานถึงจะสะดวกนะครับ หลักการมันจะเป็นอย่างนั้นครับ แล้ว
ทำที่ไหนนะฮะในเรื่องแบบเป็นต่างคราวนี้ในเรื่องที่ที่ท่านที่ดินท่านได้กรุณานำเรียนนะคือเรื่องของ เอ่อการขอถอนสภาพนะมันต้องออกเป็นพระราชกฤษฎีกาขอถอนสภาพต้องใช้เวลานะฮะ เอ่อ ครับทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยการที่จะเอาหลักฐานส่วนหนึ่งไปขอใช้ที่ดินเนี่ยมันต้องเกิดจากกระบวนการออกแบบ วางวาง master plan ไว้ก่อนคำว่าออกแบบเนี่ยไม่ใช่หมายถึงออกรายละเอียดว่าตรงนี้สูงเท่าไหร่นะครับเรามาวางเป้าว่าเรามีพื้นดินอยู่เท่านี้ อ่าเรามาดูว่า จะเอาอะไร
ทุกท่านครับผมนายสังคมบุญเชื้อครับแทนท่านโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับ ขออนุญาตกราบเรียนที่ประชุมนะครับว่า ในส่วนของโยธามีอยู่อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของผังเมือง นะ ในผังเมืองของหนองบัวลำภู
เดี๋ยวนะครับขออนุญาตเอาเสียงประธานเดี๋ยวเริ่มแต่ครับนั่นเองครับ
ที่อยู่ในเขตพื้นที่ของ อำเภอนี้เนี่ยผมตรวจสำรวจดูพื้นที่แล้วเนี่ย
อันนั้น กับ
เป็นสีเป็นสีชมพู
เดี๋ยวไปแล้ว
นะสีชมพูเป็นพื้นที่ของชุมชน ซึ่งก็กำหนดไว้อยู่ว่าพื้นที่ของสีชมพูเนี่ย กำหนดให้ให้ทำอะไรได้บ้างนะครับซึ่งขออนุญาตนำเรียนสั้นๆครับว่าเป็นเป็นพื้นที่สีชมพูแล้วก็ใช้ประโยชน์ ที่ดินเพื่อที่อยู่อาศัย พาณิชยกรรมเกษตรกรรม สถานศึกษาสถานสถาบันศาสนา สถาบันราชการ การสาธารณูปโภคสาธารณูปการหรือสิ่ง สาธารณประโยชน์ สำหรับใช้ประโยชน์ที่ดิน นะครับก็ ดูในข้อกำหนดให้ใช้ก็ไม่มีข้อห้ามในเรื่องของ เรื่องสนามกีฬาก็สามารถที่จะ ดำเนินการ ก่อสร้างได้นะครับ ส่วนในเรื่องของอีกประเด็นหนึ่งที่ท่านประธานบอกว่าเรื่องของการ วางผังในการ
อืมว่างผัง
ผังที่จะวางในพื้นที่ตรง ตรงที่บริเวณที่จะก่อสร้างนะครับ สิ่งที่จะต้องคำนึงถึงซึ่งทางโยธาอาจจะไม่มีความถนัดในเรื่องของ การวาง คือคือวางได้แต่ว่าจะต้องไปควบคู่กับผู้ที่มีความ ความชำนาญในเรื่องของเรื่องกีฬาเรื่องสถานกีฬาก็คือ สนามสนามฟุตบอลจะวางตรงไหนทิศทางทางลมทางแดดไปด้านไหน ซึ่งซึ่งจะต้อง เอาจากทางท่องเที่ยวกีฬามา มามามาปรึกษากันด้วยนะครับแต่ว่าถ้าจะวางมีแบบมีแปลนมีมิติของอาคารมีมิติของ ที่ดินแล้วเนี่ยทางสำนักงานโยธาก็ พร้อมที่จะสนับสนุนแล้วก็
พอได้รับอนุญาตให้ใช้ประโยชน์ก็คือมาสร้าง สร้างไปนะฮะแล้วการออกพระราชกฤษฎีกาก็เพิ่งมาทีหลังหลังจากสร้างเสร็จมาเป็นหลายหลายสิบปี นะนี่นี่ตัวอย่างที่อยากให้ท่านคิดไปพร้อมๆกันว่าของเราเนี่ยนะฮะ แน่นอนมันเปลี่ยนแปลงสภาพไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ อันนี้มันน่าจะเป็นเรื่องของการขอถอนสภาพเพื่อเปลี่ยนจากป่าช้า เป็น อ่าเป็น sport complex พูดว่า sport complex เป็นสนามกีฬา นะมันก็จะต้องขอถอนสภาพแต่เพียงแต่ว่าตอนนี้มันสามารถที่จะขออนุญาต ไปพร้อมๆกันด้วยได้ใช่ไหมฮะตามมาตราเก้าที่ท่านว่า นะฮะอันนี้เรามาหยุดที่การขออนุญาตเดี๋ยวเราจะไปพูดว่าการขออนุญาตมันมีขั้นตอนของมันอีกนะฮะกระบวนการตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ เอ่อ ต่อมานะครับ ที่ท่านที่ดินท่านกรุณาให้ ก็ ก็ วิทยาลัยชุมชนนี้น่าจะสร้างมาสัก ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบกว่าปีได้นะฮะยี่สิบกว่าปีได้ แต่ว่าเพิ่งได้รับราชกิจการสอนสภาพเนี่ยเมื่อสักประมาณ ไม่เกิน สี่ห้า ปีนะฮะเพราะว่าตอนนั้นผมเป็นปวุโสอำเภอเมือง นั่นก็หมายความว่า เขาน่าจะมีการยื่นขออนุญาตใช้ประโยชน์ตามมาตรา
ยกตัวอย่างเนี่ย เขามาเขาก็ไม่ได้มาเฉพาะนักกีฬา ผู้ติดตามผู้กองเชียร์อะไรต่างๆเรา เราดูที่บุรีรัมย์เป็นตัวอย่าง นะ แม้แต่ว่าไม่ได้มาแข่งกีฬาเขาก็มา มาชมถ้าเรามีสถานที่ดีๆแบบนั้นนะครับ
สุพัชรการแก้วสิงห์ภาพและข่าว เพนภาทับซ้ายขวารายงานจากจังหวัดหนองบัวลำพู